สวัสดีครับ พบกับช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งครับ สงกรานต์กับพันในยุทธนะครับ พี่น้อง ทีมงานแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งค่าเสกรถโจพันในแล้ว มื้อนี้ว่าจะให้แล้ว ตีน ตีนกระห้าง ใส่สิ้นคุบไหม ต่างผ้ารวย หล่อ หัว ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยครับ เหลือแต่สิตีใส่ ก็สิเช็คพร้อมออก หลังสงกรานต์ ก็สิมื้อนี้ก็สิ แล้วก็สิหยุด สิได้เมื่อมาสิแล้วบ่ ยังบ่ทันได้หยุดสงกรานต์ดอกเฮ็ดรถซะก่อน ส่วนนี้ก็เพิ่นให้แล้วคือกันอยู่นี่ ดัดแปลงไม้สร้างไงเพิ่นจั่งใดเพิ่น เดี๋ยวสิได้ลอง ลองระบบอีกเมื่อวานบ่ทันได้ผ่าน <laughs> เฮ็ดแก้ไขใหม่แล้วเดี๋ยวสิลองเบิ่งใหม่ เดี๋ยวสิได้ลองพุ่นล่ะครับ หลัง สงกรานต์เนี่ยนะวันที่สิบหกเนี่ยนะ จะได้ออกไปจวดจัดแล่นในทุ่งนา อันนี้ก็ดี มีหัวซึมหม้องใดบ่เทอร์โบใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ กับช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่ง สงกรานต์นี่นี่นี่ปีนี้ก็สิอยู่เฮียนนี่แหละ ทีมงานแม่ลูกอ่อนเพิ่น แลงก็สิเมา อยู่เฮียน นะครับความสวยงาม ยกปากสูงไว้ปากกะกว้าง พอเจริญ นี่ก็จะสร้างผ้ารวย โดย สร้างใหญ่มาแต่นครสวรรค์เพิ่มแล้ว มาใหม่ก็จัดให้เลย งานใหญ่ครับ เช็คช่วงล่าง ฝากกดไลค์กดแชร์มันนะครับ กับช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่ง สวัสดีครับ